อ้าว มันง่ายมากนะครับถ้าบอกว่า
Good at good. Yeah.
your car
ยังคะ
your car
ใช่แล้ว What happened?
your car รถของ
Do you want to go out?
คุณ your car is the same
<laughs>
is the same is the same เหมือน
You want to go outside?
กันกับ as my car
Want to go outside? Behind of the cage.
มันต้องมีคำนี้ไปว่าไม่ใช่ same เดียวไม่ได้ต้องมี as ตามเลย Your car
Yes.
is the same as your car is รถของคุณมันเป็นรถที่เหมือนกันกับ the same as my car นะครับเนี่ยมันต้องใช้ the same as my car นะถ้าจะใช้คำว่า the same as คือเหมือนกันกับคล้ายกัน เหมือนกันมากๆ มันจะไม่เหมือนกับคำว่า similar is similar is similar similar ก็คือแค่คล้ายกัน คล้ายกันไม่เหมือนนะครับ similar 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 my car similar คือคล้าย แต่ว่า same แปลว่าเหมือน เหมือนกับโทรศัพท์ซัมซุงสองเครื่องรุ่นเดียวกันนี่เขาเรียกว่า the same แต่ถ้าอันนี้เป็นซัมซุงตัวนี้เป็น iPhone เขาเรียกว่า similar มันเป็นโทรศัพท์เหมือนคล้ายๆกันมันดูแล้วมันสีคล้ายๆ ดู look like อ่ะ look like เขาเรียกว่า similar ใช้ similar ได้ เหมือนกับคล้ายๆอะครับ มันคล้ายกัน similar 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 นะครับ แต่ถ้า the same as แปลว่าเหมือนกันกับ ต้อง the same เฉยๆ ไม่พอต้องใส่ as ด้วยทุกครั้งนะ the same as ทุกครั้ง the same ก็ไม่ได้ ต้อง the same as ไปอย่างนี้เลย Your eye the same as your eye mom ตาของคุณเหมือนกันกับตาของแม่คุณ ถ้ามันเหมือนกันเลยนะคือไม่ใช่ similar นะ หรืออาจจะใช้ so so ถ้าคล้ายกันมากๆ ก็ so so similar คล้ายแต่มันไม่เหมือนเป๊ะนะแยกออกว่านี่คือตาแม่นี่คือตาคุณ แต่ว่ามันเหมือน เราต้องใช้คำว่า so so similar คล้ายกันมากๆ so so similar yeah หรือว่าmy car บัตรคราวนี้ถ้าบอกว่า my car my car is as big as ใหญ่เท่ากัน หรือ as small as ตบสองข้างแปลว่ารถของฉันใหญ่เท่ากับรถของคุณ your car นี่แหละครับ มันต้องมีโครงสร้างนี้ as big as ใหญ่เท่ากันกับ as beautiful as สวยเท่ากับ as small as ก็คือเล็กเท่ากับ คุณต้องมีการเติม as หน้า as หลัง มันจะแปลว่าเท่ากับ ใหญ่เท่ากันกับ เล็กเท่ากันกับ สวยเท่ากับ มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันต้อง as แล้วเราต้องเอาไว้ใส่ not ถ้ามันไม่เท่ากันเอาไว้ใส่ not My car is not is not ก็คือมันไม่ is big as your car มันไม่ได้ใหญ่เท่ากับรถคุณใช่ไหมมันต้องใส่ not ได้ not เอาไว้ใส่หลัง is am are อยากใส่ตรงไหนใส่ไว้ตอนหลัง is am are เท่านั้น ใส่ not not เห็นไหมหรือบอกว่า your car is not the same as my car รถคุณอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับรถฉันเห็นไหม is not your car is not similar รถคุณมันไม่ได้คล้ายกับรถฉัน my car มันไม่ได้คล้ายกันเลย รถคุณสี่ล้อ รถผมห้าล้ออย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ <laughs> ไม่ได้คล้ายกัน เออตรงเนี้ยนะครับ เราใช้ได้ครับ ตรงนี้คนเริ่มเรียนภาษาอังกฤษก็จะบางครั้งก็งงใช้ไปงงใช่ไหมคุณเลยาใช้แล้วงงบางครั้งงงใช่ไหมงงไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ถ้า as กับ as ตบหน้าตบหลังแปลว่าเท่ากับ
อ่า
แปลว่าเท่ากับ as as big as ใหญ่เท่ากับอะไร as small as เล็กเท่ากับอะไร as อ๋อ as อะไร
yes
ถ้าอยู่ในที่เดียวกันก็ the same as the same as ที่เดียวกัน
yes
the same as
yes
the same as นะครับ ถ้าคล้ายกันใช้ similar
แล้ว
similar
yes
similar โอเค
yes
ครับ เนี่ยการใช้ as เอาดี
similar the same as
นะ มีคำพวกนี้ที่ต้องมาใช้ แล้วมันมีคำหรือใช้ almost the same as เกือบเกือบเหมือนกัน ถ้าเรา is almost เรายังเติมสีสันเข้าไปได้นะ Your car is almost the same as my car รถของคุณเกือบเหมือนกับรถของฉันเลยนะ Difference only difference is only ต่างกันแค่ color ต่างกันแค่สีว่ะ difference is only color เห็นไหม only เพียงสีเท่านั้น รุ่นเดียวกันหมดต่างแค่สีเห็นไหมเขาเรียกว่า almost your car is almost the same as my car but แต่ is different มันต่างแค่ only color I mean my car is dark black รถฉันเนี่ยมันคือสีดำเข้มแต่ your car is light black รถคุณคือสีดำอ่อน เห็นไหมมันต่างกันอย่างเงี้ยเราต้องพูดออกไปอย่างนี้คือการขยายให้ภาษามันขยายขึ้นไม่ใช่เอาได้ประโยคไหนก็ซัดมันอยู่ทั้ง10 ปีไปนั่นแหละเราต้องฝึกขยายด้วยตัวเองด้วยนะครับ ต้องฝึกขยายด้วยตัวเองด้วยนะครับ นี่คือการพูดภาษาอังกฤษต้องพูดไปแบบนี้ คือเราพยายามขยายประโยคของตัวเราเองว่า โอ้ มันไม่ได้มีหรอกเขาไม่ได้บอกไว้หรอก แต่เราต้องดึงขับศัพท์ที่เราเรียนมาใส่ บอกว่า my car is almost the same as your car รถฉันก็เกือบจะเหมือนกันกับรถของคุณนะ มัน is different only มันต่างแค่ only the color I mean ฉันหมายความว่า your car is light black รถคุณคือสีดำอ่อน my car is ถ้ามันเป็นอ่อนกว่า มันเป็นdark car dark car เล็ดสีดำเข้มกว่า dark black dark dark black เห็นไหมมันก็ต้องไล่ไป นี่คือการฝึกพูดภาษาอังกฤษ ที่ครูโทนี่พูดได้ไม่ได้ท่องนะ ที่พูดได้เพราะว่าเราพัฒนามาเป็น step 1 2 3จนเราสามารถสร้างมาด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ทุกคนก็ต้องทำตามรอยครูโทนี่ที่ได้ไปกุยทางไว้ให้แล้ว ต้องทำไปทำแบบนั้น ต้องทำไปแบบนั้น แล้วจะได้ภาษาอังกฤษมันจะสนุก มันยังมีอะไรต้องสนุกอยู่เยอะ คือ journey your English journey never last never last ไม่มีที่สิ้นสุดคือว่า never last คือไม่เคยสิ้นสุด never last มันจะไม่มีที่สิ้นสุด มัน forever your English journey it's not focus only class มันไม่ใช่แค่มันต้องอยู่ในห้องเรียนนะ มันต้อง in your daily life อยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ in your daily life มันต้องอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ in your daily life นะครับ your daily life นะครับ เนี่ยมาแล้ว